สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามคุณยายปัน คุณยายปันสุดยอดจริงๆ ให้เลข 87 เลขออกวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 เลขออก 87 ตรงๆ พี่น้องแม่นปานจับวางพี่น้องเอาไปรับชมเลยค่ะ ไปตามพี่น้องวันนี้มาตามพี่น้องมาป้า คุณยายปันฝันแม่นขนาดเลยพี่น้อง
กูบ่เคยให้หลายโตจักเที่ยเด้เขาว่าแต่เลขกูหลายโต
เพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ใส่ปลาช่อนเนาะ
เออ
ปลาช่อนใส่แอล
มัดใส่แอวโตเดียว
มัดใส่แอลจ้ะ
บัดนี้เขาแห่มาส่ง
จ้ะ
แห่ก็มีดนตรี <laughs> พร้อมพุ่นล่ะ
แห่มีหอยแห่ดนตรงดนตรีพร้อมพี่น้อง แล้วเพิ่นเลยตีเลขเป็น8786พี่น้องเด้อพี่น้องนี่หลักฐานพี่น้อง
เฮาก็เฮ็ดร่องเพราะว่าเขาแห่นี่เฮาก็เลยเอาหกเพียไว้
แม่นเลย แม่นพี่น้องนี่แม่ได้เห็ดคลิปเดียวพร้อมของแม่ของคุณยายปันพี่น้องคลิปเดียวจบม้วนเดียวเลยพี่น้องโค้งสุดท้ายแม่งดามบ่ได้มาตามพี่น้องเพิ่นให้คลิปเดียวถ้า FC ผู้ใดเบิ่งก็คือเนาะแม่เพราะว่า
ตามตัว
บ่ได้บอกแต่ปากเปล่าเด้อพี่น้องเด้อนี่หลักฐานพี่น้องคุณยายปัน1พฤศจิกายน68คุณยายปันเพิ่นฝันเห็น
ติดตามไปเรื่อยๆกันผู้ใดคือ
เพิ่นฝันเห็นอันเพิ่นฝันว่าเพิ่นน่ะเอาปลาช่อนใส่แอวพี่น้องแล้วก็แห่ทางกำนันทางผู้ใหญ่บ้านมาแห่ซอยกันพี่น้องแห่ยังบ่ทันฮอดบ้านคุณยายซ้ำคุณยายตื่นก่อนพี่น้องคุณยายเพิ่นก็เลยตีเป็นเลข8786พี่น้องผลปรากฏว่า1กันยายน68เลขออกข้างล่างพี่น้องออกล่างออก87ตรงๆป้าพี่น้อง แม่นปานจับวางพี่น้องป้าคุณยายสุดยอด
เลขบนมันออกหยัง
เลขบนออก89 898จ้ะ
อืม
ออกเลขไม่แต่ออกเลขเบิดเนาะอย่าเนาะ นี่พี่น้องสุดยอดจริงๆพี่น้อง ล่างออกตรงๆพี่น้อง87แม่นปานจับวางพี่น้องคุณยายปันพี่น้องเอ้า อันบ่ฮู้ว่า FC ผู้ใดโชคดีนำคุณแม่บ่คุณยายบ่อยากซอยค่าน้ำค่าไฟคอยค่าหมากค่าฟูคุณยายก็ติดต่อแม่น้องอดาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่อดาจะลงเบอร์โทรให้พี่น้อง เพราะว่า FC ผู้เบิ่งก็เพิ่นมันมีคลิปเดียวเนาะแม่เนาะ
มีเดียว
มันมีคลิปเดียว 096 931 9462เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ติดต่อแม่น้องดาโดยตรง096อุ้ยจะว่าขี้หลายเนาะตรงซื้อก็ได้ <laughs> ให้เขียนให้ขี้หลายพี่น้องเอ้ย เอาเบอร์โทรเอาใหม่ลงเบอร์โทรก็ได้ให้เขียนแห้งงามพี่น้องเอ้ย096 931 9462พี่น้องแห้งเขียนแห้งขี้หลายพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้านำลายมือก็ได้ นี่พี่น้องถ้าผู้ใดอยากซอยค่าน้ำค่าไฟแม่ <coughs> คุณยายปั้นพี่น้องหัวคุณยายเพิ่นก็ฝันน้อยๆพี่น้องฝัน แม่น้องดามาตามก็รู้สึกว่าจะเป็นคลิปเดียวเนาะคุณยายเนาะคลิปเดียวพี่น้อง ถ้าผู้ใดโชคดีนะแม่เพิ่นก็ ติดต่อแม่น้องดาโดยตรง 931 9462 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อจ้ะเด้อ โทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าคุณยายเพิ่นก็สุดยอดเลยพี่น้องฝันแม่นเลยเหรอพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ฝันบ่ฝันก็บ่เป็นหยัง ว่าหนูมาปั่นวิวแม่จ้ะอยากให้ FC เบิ่งว่า ผู้ใดเข้าผู้ใดหลุดแบบนี้นะจ๊ะเพิ่นจะได้ให้การติดตามว่าคุณยายปันเนาะงวดที่แรกเพิ่นให้แบบนี้แม่จ้ะ เพิ่นให้แบบนี้แบบนี้เพิ่นก็สิได้ติดตามคุณแม่ไว้จ้ะแต่โอ้ยคุณยายฝันแม่นสิเพิ่นก็สิจดไว้ว่านี่คุณยายปันฝันแม่น
มื้อเช้านี้เขามาเขาว่าเขามาเอาโค้งสุดท้ายบัดนี้เขาเลยว่าจั่งซี้
จ้ะ จ้ะ
ฝันเห็นดาราบ่งวดบ่ฝันก็เลยว่าจั่งซี้
จ้ะ
ไปนอนเรือนมึงกลับคืนมากูมาฝัน
จ้ะ ก็เลยฝันทีเดียวก็เลยบอกเพิ่นไปโป้งเลยว่าจ้ะ
<laughs> หลังงวดอันมันออก36ก็อีตุ้ยมาผู้เดียวพวกรวยก็บ่มา
จ้ะธรรมดาบางทีเพิ่นอาจจะติดธุระอิหยังไหมจ้ะ บางทีก็คนเฮาเนาะ
มันว่า
มันก็ยาก
จั่งซี้มันว่ากูให้เลขหลายแต่ว่าเลขกูบ่หลายจักเที่ย คันมื้อเช้านี่เนาะบอกส่ำนั้นมันก็มีโตกันโตหยังไปแหม
มันก็เลยหลายเนาะ จริงๆถ้าสิกันคือของเจ้าเนี่ยคุณยายฝันจังไดแม่องดาก็สิมาตามให้เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังยืนยันเพิ่นยังบ่ทันฝันพี่น้อง
กูว่า
เดี๋ยว อันจังไดแม่องดาสิมาตามอีกแต่ว่า เว้าแล้วก็โอ้พี่น้องสุดยอดจริงๆพี่น้องเลขนี่ถ้าจริงๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าตามหลักจริงๆเพิ่นเข้า87ตรงๆพี่น้องและถ้าแม่องดากั้นนั่น8998พี่น้องเพราะมันเป็น8668เนาะถ้าจะกั้นจริงๆก็กั้นได้พี่น้องแต่ว่าแม่องดาคิดว่ามันเป็นเลขหลายโตไหมจ๊ะ เพราะว่าแม่เพิ่นก็เฮาก็ต้องเอาความฝันของคนที่เพิ่นฝันแม่
บ่มักหลายโต
คือคุณยายปันเพิ่นบอกแม่น้องดาว่าเพิ่นมักถ้าเพิ่นฝันแบบนี้ เลขมักจะมา87 86พี่น้องมันก็มาตามที่เพิ่นว่าเลยพี่น้องแม่นปานจับวางพี่น้อง ออกตรงๆล่าง87รู้ว่าอะไรแม่น้องดาก็ยังขนลุกพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องดาบ่ได้ซื้อเด้อจ้ะ FC เด้อบ่ได้ซื้อจักบาทเลย บ่ได้ซื้อเลขจักบาทเลย <laughs> พอเลขออกมาเสียดายจ่อยๆพี่น้องแล้วก็มีพอสายทองอีกก็แม่นพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาราจะไปตามอีกพอสายทองก็สุดยอดพี่น้องให้ตัวเดียวหางเดียวโคโลพอ แต่ว่ายืนยันนะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากซอยค่าน้ำค่าไฟค่าหมากค่าผู้คุณยายก็ติดต่อแม่น้องดาโดยตรง 0969319462 นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์หรือผู้ใด บ่สะดวกไลน์ก็โทรมาเลยจ้าแม่น้องดาจะมาตามคุณยายอีกเดี๋ยวคุณยายฝันมือใดแม่น้องดาสิเหยียบร้อยมาเลยจ้ะ สิเหยียบร้อยมาเลย กินข้าวแลงกับหยังคุณยาย
กินกับหยังบ่เขาแต่เขาสิเฮ็ดท่ามาจั่งกินเอาโลด
บ่ได้ไปบุญกฐินนำเพิ่นบ่จ๊ะ
ไปบ่ได้แล้วเนาะย่างบ่ได้
ไม่ให้เพิ่นไปส่ง
<laughs> เบิ่งมานั่งอยู่นี่แต่เบิ่งเพิ่นแห่บ่มีซ้ำมีแต่รถแห่
มีแต่รถแห่ <laughs>
<laughs>
ขอบคุณคุณยายปันหลายๆ
นี่ไหม คันเฮาอัน
กาดพี่น้อง อันนี้สวนสาธารณะสวนสาธารณะอัน อยู่
แม่ดูต้นไม้อันนั้นดิ
จะอยู่บ้านของอัน แฟนแม่น้องดาอยู่พี่น้อง นี่เช้าๆมาเพิ่นก็สิมาแล่นพี่น้องออกกำลังกายพี่น้อง มันเป็นสวนแบบนี้พี่น้อง เป็นทางไปเพิ่นก็จะมาวิ่ง เช้าๆมาออกมาแล่นกำลังกายผู้เฒ่าบางทีก็ ส่วนมากจะเป็นคน ผู้เฒ่าไหมพี่น้องเพิ่นก็มาแล่น วัยรุ่นก็มีพี่น้อง แต่ว่าตอนเย็นๆจะเป็นวัยรุ่นมากกว่าตอนเย็นวัยรุ่นเขาสิมาเดี๋ยวพากันมากินส้มกิน ส้มตรงส้มตำพี่น้องมา กาง ปูสาดปูหยังก็กินกันอยู่นี่พี่น้องนี่ ว่ามันเป็นทางอัน เด็กน้อยวัยรุ่นเพิ่นสิมักมาพี่น้องพอฟังนั่นก็มีเด้อพี่น้อง ครับ บรรยากาศพี่น้องจะเป็นแบบนี้เลยเป็นสวนสัตว์สาธารณะไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง อากาศโคตรดีพี่น้อง อากาศนี่เย็นแบบโอ้ เอามาเนี่ยปูสาดนอนได้เลยพี่น้องปูสาดหรือพาลูกๆมาเล่นแบบนี้พี่น้องบ่ต้องใช้พัดลมบรรยากาศดีนะลูกเนาะ
ใช่
บรรยากาศโคตรดี
มันต้นไม้มันลม
ใช่มันต้นไม้ก็ หลายหลายพี่น้องเอ้ย FC เอ้ย นี่ เห็นไหม นะ เห็นบ่พุ่นนะ ต้นไม้